แท็ค ภรัณยูถ่ายภาพคู่ซุปตาร์ดัง แต่คอมเมนต์บอกให้หนีไป โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันมาจากซีรีส์วายเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ในบทบาทของโอเอ๋วจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพีพี กฤษอำนวยเดชากร ซึ่งเป็นคู่จิ้นของบิวกิ้น สำหรับพีพีก็พิสูจน์ความโด่งดังได้จากยอด follow ในอินสตาแกรมที่ตอนนี้คือ สองจุดสาม ล้านฟอลและล่าสุดในอินสตาแกรมของแท็ค ภรัณยู เจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับพีพีด้วยการโอบคอพร้อมแคปชั่นว่าพี่รักหนูนะ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับของทั้งสองคนเข้ามาคอมเมนต์และต่างลุ้นว่าทั้งคู่จะมีผลงานร่วมกันหรือไม่ แต่ก็มีคอมเมนต์บางส่วนที่เข้ามาแซว เริ่มจากดาวโอเกะหรือดาวนภัสสรแฟนสาวของแกงส้มเดอะสตาร์ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าพีลูกหนีไป หวานเจี๊ยบผู้จัดการชมพู่อารยาคอมเมนต์แซวว่าเขารัก อีกทั้งทางด้านภรรยาของแท็กรวมถึงบรรดาแฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าน้อง ดูกระเถิบหน่อยเดี๋ยวน้องหมองหมด